ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่นี่อีกพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เธอผิดคำพูดก่อนเธอไม่โอนเงินมา
ฉันไม่มีจะไปโอนได้ยังไง
เธอก็เป็นแบบนี้ทุกทีอะ เธอจำได้ไหม ตอนที่เธอจะมาทำงานที่กรุงเทพ เธอขอให้ฉันดูแลแม่ของเธอ แล้วจะส่งเงินมาให้ แต่เธอก็ไม่เคยส่งมาแม้แต่สักครั้งเดียว ฉันไม่เคยว่าอะไรเลยไง เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันดูแลแม่ให้เธอได้ แต่พอปีนี้น้ำท่วม ฉันก็เลยต้องบากหน้ามาขอเงินเธอไง
ฉันมีฉันก็ให้แต่นี่ฉันไม่มีไง
เธอมีแต่เธอไม่ให้มากกว่า ดูสิ แต่งตัวก็สวยกินของแพงๆแต่ไม่มีเงินดูแลแม่
คุณหมายอยากกินอะไรดีครับ เดี๋ยวผมขอเป็นเจ้ามือเอง
อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณนนท์เลยค่ะ
ไหม
นัด
ไหมอยู่ที่นี่จริงๆด้วยอ่ะ
คนนี้ใครเหรอครับ
คนแถวบ้านที่ต่างจังหวัดอะค่ะ เดี๋ยวไม่ขอตัวสักครู่นะคะคุณนนท์ มานี่ มานี่ มาที่นี่ทำไมมีอะไร
ตอนนี้ฉันกำลังเดือดร้อนอ่ะ ปีนี้น้ำท่วมหนัก จนสวนผลไม้ฉันเสียหายไปหมดเลยอ่ะ
แล้วที่บ้านแม่ฉันล่ะ
บ้านเธอไม่โดนอ่ะ ไหม คือ ฉันอยากจะขอยืมเงินเธอสัก50,000นะ ฉันจะเอาไปซ่อมบ้านแล้วก็จะพาแม่เธอไปหาหมอด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกเงินเดือนฉันแทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วนะที่เนี่ยค่าใช้จ่ายสูงจะตาย
เท่าไหร่ก็ออกมาก่อนเธอไหม นี่ก็ใกล้จะถึงวันที่จะต้องพาแม่เธอไปหาหมอด้วยอ่ะ
งั้น เอาอย่างนี้ได้ไหม ฉันขอเวลาหาเงินก่อน แล้วเธอก็รีบกลับไปเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับไปเอง
อีกสัก3 วันได้ไหมไหมเพราะแม่เธอป่วยหนักมากเลยนะ
เออนะตอนเนี้ยเธอต้องกลับไปก่อน
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าไหม
ไม่มีค่ะ นัดเธอกลับบ้านไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรหา
ตกใจหมด
ขอโทษครับ
นี่มาหาใครเนี่ย
ผมมาหาไหมครับ
รู้จักใหม่ด้วยเหรอ
ผมเป็นเพื่อนกับไหมครับ
เพื่อน
ครับ ผมรบกวนคุณช่วยตามไหมมาหาผมหน่อยได้ไหมครับ
ก็ได้ แต่คุณต้องรออยู่ตรงนี้นะห้ามเพ่นพ่านเข้าใจไหม
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นัด ใหม่ยังหาเงินไม่ได้เลยอะ
ทำยังไงดีอะ ฉันเองก็อยู่นานไม่ได้ด้วย ฉันเป็นห่วงบ้าน ก็เป็นห่วงแม่ของเธอ
งั้นเอางี้ นัดกลับไปก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวใหม่จะโอนเงินตามไปให้
แล้วเราไหม
เออนะคราวนี้ไม่พลาดแน่ นัดกลับไปก่อนเถอะ
ไหม พี่เห็นเขามาหาไหม2 ครั้งติดๆแล้วนะ พี่ถามหน่อยเขามาทำไมอ่ะ
เขาเป็นเพื่อนใหม่เองอ่ะพี่ฝน เขานิสัยไม่ดีติดการพนันด้วยนะเที่ยวของเงินคนอื่นเขาไปทั่วเลยอ่ะใหม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
จริงเหรอ ตายจริงน่ากลัวมากเลยนะไหม เอางี้ ถ้าคราวหน้าเขามาอีกเดี๋ยวพี่จะไล่ไปเองดีไหม
จริงเหรอพี่ฝนขอบคุณมากเลยนะพี่
คนแบบเนี้ยต้องเจอพี่นี่แหละ ระวังตัวนะไหม มาหาใครคะ
ผมมาหาใหม่อะครับ
อ๋อ นี่เธอนี่เอง นี่จะมาข่มขู่เอาเงินจากไหมอีกละสิ กลับไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ อย่านะครับ อย่าโทรนะครับ
ปล่อยฉันนะจะทำอะไรปล่อยนะ
อย่าโทรนะครับ
ปล่อย ไอ้บ้า
อย่าโทร
นี่มันเรื่องอะไรกัน
หัวหน้าคะ คนเนี้ยมันจะมาข่มขู่เอาเงินจากไหม พอฉันไม่ให้พบ มันก็จะทำร้ายฉันอะ
ไม่จริงนะครับ ผมเปล่านะครับ
โกหก
ใจเย็นๆก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง คุณเข้าไปทำงานเถอะ นี่ คุณเป็นเพื่อนกับไหมจริงเหรอครับ
ครับ ผมเป็นเพื่อนกับไหมตั้งแต่เด็ก ไหมเขาเรียนเก่งมากครับ เขาเลยมาทำงานในกรุงเทพ ส่วนผมมันโง่ บ้านผมมันยากจน ผมก็เลย ต้องทำไร่ทำสวนที่นู่นนะครับ
แล้ว ทำไมคุณต้องคอยมาขอเงินใหม่ด้วยล่ะ ขอเงินผู้หญิงมันไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรอ
ไหมดีใจจังเลยค่ะที่คุณนนท์เนี่ยชวนออกมาทานข้าว แหม แบบนี้ก็เหมือนออกเดทกันเลยนะคะ
ไหมอยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมา
ค่ะ
ผมมาแล้วครับ พอดีผมพบเพื่อนของคุณไหม ก็เลยชวนมากินข้าวด้วยกัน มีอะไรก็คุยกันไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่นี่อีกพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เธอผิดคำพูดก่อน เธอไม่โอนเงินมา
ฉันไม่มีจะไปโอนได้ยังไง
เธอก็เป็นแบบนี้ทุกที เธอจำได้ไหม ตอนที่เธอจะมาทำงานที่กรุงเทพ เธอขอให้ฉันดูแลแม่ของเธอ แล้วจะส่งเงินมาให้ แต่เธอก็ไม่เคยส่งมาแม้แต่สักครั้งเดียว ฉันไม่เคยว่าอะไรเลยไง เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันดูแลแม่ให้เธอได้ แต่พอปีนี้น้ำท่วม ฉันก็เลยต้องบากหน้ามาขอเงินเธอไง
ฉันมีฉันก็ให้ แต่นี่ฉันไม่มีไง
เธอมีแต่เธอไม่ให้มากกว่า ดูสิ แต่งตัวก็สวย กินของแพงๆ แต่ไม่มีเงินดูแลแม่
หุบปากแล้วใส่หัวไปได้ละ ไปสิ
คุณเป็นโง่เอง ที่ดันไว้ใจผิดคน คิดว่าเขาเป็นเพื่อน แต่เท่าที่ผมเห็น เขาไม่เคยมองคุณเป็นเพื่อนเลย เงิน 50,000 บาทนี้ ผมให้คุณครับ ต่อไปนี้ถ้าคุณเดือดร้อน คุณมาหาผมได้ตลอด คิดซะว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งของคุณ ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณเสมอ แล้วอย่าหวังไปขอความช่วยเหลือจากคนเห็นแก่ตัว เพราะคุณจะไม่มีทางได้มันเลย
คุณนนท์นี่คุณว่าฉันเหรอ
ใช่ ผมว่าคุณมันน่ารังเกียจ คอยเอาเปรียบเพื่อน เบียดเบียนเพื่อน หลอกใช้งานเพื่อน ต่อหน้าพูดจาดี ให้ความหวังเพื่อนไปวันๆ แต่ลับหลังไม่เคยช่วยเหลือเพื่อนอย่างจริงใจ เพราะฉะนั้นคนอย่างคุณได้คำว่าเพื่อนยังมากไป แล้วอย่าคิดว่าผมจะเอาคนแบบคุณเป็นแฟน
ไม่นะคะคุณนนท์ไม่นะคะ
คุณนะครับ ผมว่าเราไปทานอาหารร้านอื่นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเลี้ยง ถือว่าฉลองมิตรภาพใหม่ระหว่างเรา
ตอนเราช่วยเหลือเพื่อน เพื่อนจะรักเรา แต่ถ้าตอนเราขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าง เราจะเสียเพื่อนคนนั้นไปจากชีวิตทันที
โอ้โห นางไหม แกนี่บุญวาสนาจริงๆเลยว่ะ บ้านช่องใหญ่โตขนาดเนี้ย คงสบายเลยสิ เป็นไงบ้างวะชีวิตคุณนายอะ วันๆคงไม่ต้องทำอะไรนอกจากนั่งกินนอนกินเลยดิ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งอะสิที่น่าเบื่อ
อะไรอะ
ก็แม่ผัวฉันไง น่ารำคาญจะตายป่วยกระสอบกระแสะไปหาหมออยู่ได้ทุกเดือนแกรู้ไหมว่าใช้เงินผัวฉันเดือนเดือนเนี่ยเป็นหมื่นๆเลยนะ
หูยเสียดายเงินว่ะแกทนได้ไงวะ
ก็ทนได้สิเพราะว่าฉันมีแผนอยากแต่คอยดูแล้วกันฉันจะทำให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้
แล้วนี่แกไม่กลัวมันตายคาบ้านเหรอ
ตายก็ดี จะได้ไม่ต้องเป็นภาระฉันไง
<laughs> แกนี่ฉลาดอ่ะ เออ โอ้ยบ้านแกนี่สวยมากเลยว่ะใหญ่มากเลยอ่ะอยากได้มั่งอ่ะ
แม่ผัวไปให้ด้วยคน
ไม่เอาอ่ะ
อืม
นี่มันอะไรอะหนูไหม
ท้ายฝนแกดูสิแก่แล้วยังจะโง่อีกอ่ะ
ป้าก็ผ้าที่ใช้แล้วไงดูยากตรงไหน
ซักผ้าพวกนี้ให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ แล้วก็ห้ามใช้เครื่องซักผ้าซักมือเท่านั้นเพราะมันเป็นเสื้อยืดของฉันกับกัน อ๋อ แล้วซักผ้าเสร็จเนี่ยอย่าลืมมาเก็บขยะตรงนี้ให้หมดด้วยเห็นไหมว่ามันสกปรก
พวกหนูกินกันเสร็จแล้วทำไมไม่ทิ้งลงถังขยะล่ะลูก แบบนี้มันก็สกปรกนะสิ
จะต้องใช้ถังขยะทำไมก็ในเมื่อมีแกคอยทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วอะฮะ และทำความสะอาดบ้านเสร็จเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกับข้าวให้เพื่อนฉันด้วยเพื่อนฉันหิว แล้วก็ตอนเย็นเพื่อนของกันเขาจะมาที่บ้านทำกับข้าวแล้วก็เตรียมผลไม้ไว้ให้ด้วยเข้าใจไหม ไปสิ
เชื่อฟังแกดีนี่ แบบเนี้ยก็ไม่ต้องมีคนใช้แล้วแกก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ใช่ไหม กินเสร็จก็วางตรงนี้ได้เลยนะแก
เลิศ
บรรยากาศบ้านแกเนี่ยมัน น่านั่งนะเย็นๆ <laughs> เนาะ
แม่ฉันชอบต้นไม้อะ
ร่มรื่นมากเลย
กับข้าวมาแล้วลูก
แม่ครับ ทำไมแม่ยกกับข้าวมาเองล่ะครับ ไหม ไหม มานี่สิไหม
จะตะโกนเสียงดังทำไมคะกัน
ทำไมให้แม่ยกกับข้าวมาเองอะ แล้วนี่แม่ทำกับข้าวเองหมดเลยเหรอ
ก็ แม่เขาทำกับข้าวอร่อยกว่าไหมนี่คะ อาหารไทยๆพวกนี้ไหมไม่ถนัดหรอกค่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยจะให้แม่หมูเขาอยู่นิ่งๆไม่ออกกำลังกายเดี๋ยวคุณหมอจะว่าเอาได้นะคะ ให้แม่เขาทำน่ะดีแล้วค่ะ จะได้ขยับร่างกายฝึกสมองสมองจะได้ไม่เสื่อมด้วยค่ะ
เออจริงนะกัน พี่เคยได้ยินมาว่าคนแก่บางคนเนี่ยพอไม่ทำงานเนี่ยบางคนเฉาจนป่วยไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ใหม่ก็ต้องระวังระวังหน่อยนะ อย่าให้แม่ทำงานหนักจนเกินไป
เฮ้ยกัน แม่นายทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ คุณแม่นั่งทานด้วยกันสิครับ
ไม่ได้ค่ะ แม่เขาฟังเรื่องที่พวกพี่คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เดี๋ยวแม่จะไม่สนุกเอานะคะ ไปค่ะ แม่มากับหมายทางนี้ดีกว่าค่ะ
มากันกินข้าวดีกว่า
เมื่อกี้บอกไหนอร่อยนะ
นี่เปรี้ยวหวาน อร่อยมากเลย
สุดยอดฝีมือแล้วแม่เนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเสนอหน้าออกไปจนกว่าฉันจะเรียก
แต่แม่หิวอะไหม
หิวเหรอ หิวก็กินไอ้นี่ไปซะ อาหารดีๆเนี่ยเขามีไว้ต้อนรับแขก แล้วก่อนที่จะกินเนี่ยไปเอาน้ำใส่เหยือกออกไปเสิร์ฟให้แขกด้วย เข้าใจไหม
ไงพี่
อร่อยอร่อย
<laughs>
พะโล้เข้มข้นมากเลยอ่ะ อ่ะแม่ไหวไหมครับมาเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้องหรอกค่ะพี่กรณ์ ยกของเล็กๆน้อยๆแบบนี้กล้ามเนื้อจะได้ไม่ลีบค่ะ
อืม ก็จริงนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรออ่ะแม่ครับงั้นเดี๋ยวขอน้ำเพิ่มหน่อย เดี๋ยวผมขอทิชชู่เพิ่มนิดนึงนะครับ
วันนี้มีของหวานไหมครับแม่
มีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปยกผลไม้มาเสิร์ฟได้เลยนะคะ พี่กรณ์ อร่อยไม่ใช่เหรอคะทานเยอะๆนะคะ <laughs> ถ้าพี่กรณ์ชอบเนี่ยในวันหลังใหม่ให้แม่ทำให้อีกบ่อยๆเลยนะคะ แกงนี้ก็ทำเอง
กลับก่อนนะเพื่อน
ไหม คุณใช้งานแม่หนักเกินไปหรือเปล่า ผมเห็นแม่ร้องไห้
โอ้ยกัน แม่คุณน่ะบ่อน้ำตาตื้นจะตายคนอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันบ้างสิคะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือกันไม่ได้แบบเนี้ยก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะ ไหมไม่อยากทะเลาะกับคุณนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ คุณให้แม่คุณไปอยู่ที่บ้านพักคนชราดีไหมที่นั่นมีเพื่อนเยอะแยะเลยแม่คุณคงไม่เหงาแล้วค่ะ เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันด้วย
แต่ ผมไม่อยากให้แม่ไปเลยอะไหม
งั้นกันก็ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ ระหว่างแม่กับเมีย
เดี๋ยวแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเองก็ได้ลูก กันกับไหม จะได้ไม่ต้องเลิกกันไงล่ะ
กล่องอะไรครับแม่
ของในกล่องนี้เป็นของที่มีค่าที่สุดในชีวิตแม่
ขอผมดูหน่อยครับ นี่แหละครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแม่
ลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแม่นะกัน
ค่อยๆนะแม่
กันนี่คุณพาแม่กลับมาทำไมอ่ะไหนบอกว่าจะพาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราไง
ผมจะให้แม่กลับมาอยู่กับเราเหมือนเดิม
ถ้าคุณเลือกแม่ของคุณงั้นเราก็ไปหย่ากัน
ได้ งั้นเราไปหย่ากันวันนี้เลย ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตผม คือแม่ ส่วนเมียเลวๆที่รังเกียจแม่ผัวแบบคุณ มันไร้ค่าในสายตาผม คุณไปเก็บเสื้อผ้าซะ แล้วออกไปจากบ้านผมวันนี้เลย
ไม่ได้นะคุณจะทำแบบนี้กับไหมไม่ได้นะ
ไม่ไปใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องเก็บมันละไป
โอ๊ย กัน
ออกไปจากบ้านผมเลย ผมขอโทษนะแม่ ที่พาคนเลวๆเข้ามาอยู่บ้านเรา แล้วปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นทำร้ายจิตใจแม่ ต่อไปนี้เราจะอยู่กันสองคนแม่ลูกนะแม่ เพราะบุญคุณของแม่ ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทร เกินกว่าที่ผมจะทดแทนได้ ผมจะไม่ให้ใครมารังแกแม่อีก ผมรักแม่นะ คำว่ารักที่ออกมาจากปากคนไหนๆ ก็ไม่มีทางจะยิ่งใหญ่ กว่าความรักที่มาจากใจแม่ อย่าเลือกผู้หญิงที่มองว่าแม่สามีเป็นภาระ เอามาเป็นคู่ชีวิตเด็ดขาด